ได้ข่าวว่าเป็นอะไรแฟนพันธุ์แท้ด้วย
อ๋อค่ะ
อะอะไรอพอลโลใช่ไหมใช่
ก็ ใช่แฟนพันธุ์แท้อพอลโลอ่าจริงๆแล้วถ้าเกิดพูดถึงว่าโครงการ X Apollo นะคะก็คือว่าเขา launch เนี่ยประมาณหกสิบเออประมาณหกสิบสองประเทศทั่วโลกนะคะแล้วก็เป็นแคมเปญที่ถือว่ายิ่งใหญ่มากนะคะดังมากแล้วก็ในแต่ละประเทศเนี่ยเขาก็จะคัดคนนะนะคะว่ามาร่วมใน
ครับ
Space Camp ด้วยกันนะคะ
อ่าฮะ
ซึ่งตอนนั้นมีคนสนใจประมาณห้าแสนกว่าคนอะไรเงี้ยค่ะมีเขาบอกว่าจริงๆมีเป็นล้านเลยแล้วก็มีคน
อืม
apply อะไรเงี้ยประมาณห้าแสนกว่าคนนะคะแล้วก็เขาคัดมาเหลือแค่ร้อยเจ็ดคนมาเข้าค่ายด้วยกันจากห้าแสนกว่าเหลือหนึ่งร้อยเจ็ดคน
โอ้โห
ค่ะ
ห้าแสนกว่า
ใช่ค่ะซึ่งแต่ละประเทศจะมีวิธีการคัดไม่เหมือนกันนะคะ
อ่าฮะ
สำหรับประเทศไทยที่ของมิงได้คัดเลือกเนี่ยเขาเขามี condition สาม สามอย่างนะคะก็คือว่าเขาจะเอาสามคนไปอย่างแรกเนี่ยต้องเป็นแฟนพันธุ์แท้อพอลโล
อ่าฮะ
นะคะหรือไม่ก็
อืมทำไมต้องแฟนพันธุ์แท้อพอลโลครับ
อันนี้เป็น condition ที่ทาง แอค เขากำหนดมาสองก็คือว่ามีการโหวตแล้วก็ทำคลิปวิดีโอถ้าชนะก็จะได้ไปนะคะ
อืมแล้วตอนนั้นทำคลิปอะไรครับ
ตอนตอนนั้นมิงไม่ได้มิงไม่ได้ทำคลิปคือหมายถึงว่าอีกคนนึงค่ะที่คัดเลือกมาจะทำคลิปไปแล้วก็อีกคนนึงเนี่ยคัดเลือกจากการจับฉลากก็คือจะไปทั้งหมดสามคนนะคะก็คือจากประเทศไทยเนี่ยคัดเลือกสามคนไปด้วยกันซึ่งมิ้งเลือกวิธีทางที่ก็คือว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้อพอลโลตอนนั้นก็ที่ไปแข่งมา
อ่าฮะ อืม อืม อ่าฮะ อื มอ่าฮะ
ค่ะ
ก็ได้แชมป์ไป
ก็เลยสามคนใช่สามคนก็เลยไปด้วยกันที่นู่นค่ะ
อ่าฮะ แล้วเริ่มมีความสนใจเกี่ยวกับเอ่ออวกาศหรือว่าอะไรเงี้ยมาตั้งแต่เมื่อไหร่อะครับ
จริงๆแล้วสมัยตั้งแต่เด็กๆเนี่ยมิ้งจะสนใจในลักษณะว่าอยากจะเป็นนักบินมากกว่านะคะคือคือไม่ไม่ใช่ว่าจะเป็นนักบินอวกาศหรอกก็
ครับ อ่าฮะ
รู้สึกว่านักบินแล้วแบบว่าดูเท่อะดูอะไรเงี้ยใช่ใช่แล้วมิ้งชอบเป็นคนที่เหมือนกับชอบความสูงนิดนึงคือชอบมองอะไรจากที่ตึกสูงๆหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะจะชอบเครื่องบินอะไรเงี้ยแต่ว่าเหมือนกับเส้นทางเราก็ไม่ได้เดินไปทางนั้นอะนะคะก็คือเลยไม่ได้ไปเป็นนักบินเรื่องด้วยแบบส่วนสูงอะไรด้วยหลายอย่าง
อยากขับเครื่องบิน อ่า อื ม อ่าฮะ อืม อืม
อาจจะดูเตี้ยนิดนึงอะไรอย่างนี้นะคะก็ก็เลยมีแล้วพอมาทำงานทางด้านนี้เนี่ยรู้สึกว่าการเป็นนักบินอวกาศมันมันเท่กว่าเยอะเลย
<laughs> อืม อ่าฮะ
แล้วก็สำหรับตัวมิกเองเนี่ยพอมาทำงานด้านนี้ปุ๊บเนี่ยได้มีโอกาสไปเหมือนกับประชุมวิชาการอะไรเงี้ยค่ะหลายครั้งนะคะแล้วก็มีโอกาสไปเจอนักบินอวกาศเข้าจริงๆอะไรเงี้ยหลายคนแบบเยอะมาก
ครับ อืม
แล้วแต่ละคนจะมีความพิเศษก็คือว่าเขาจะเป็นคนที่เวลาเราคุยด้วยอ่ะเราจะรู้สึกว่าเขาเป็นคน
อ่าฮะ
inspire เรานะคะคือเป็นคนที่เหมือนกับสร้างแรงบันดาลใจแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากมีความฝันเราอยากเป็นเหมือนเขาบ้าง
อืม อ่าฮะ อืมฮีโร่ในดวงใจ
ที่เป็นนักบินอวกาศใช่ไหมคะฮีโร่
ใครก็ได้ที่เป็นฮีโร่
จริงๆมีมีสองคนนะคะ
ของเราอะครับ
คนแรกเนี่ยที่ทำที่คิดว่าพอเจอปุ๊บเนี่ยฉันจะเป็นอย่างเขาเลยก็คือ
อ่าฮะ
คุณยีโซยอนนะคะเป็นผู้หญิงคนแรกของเกาหลีใต้
อืม ครับ
ก็คือเป็นผู้หญิงเหมือนกันแล้วเป็นแบบว่านักบินอวกาศเหมือนกันแล้วเป็นคนแรกเขาแบบว่าก็เลยดูแบบเฮ้ยถ้าเขาทำได้เราอยากทำได้บ้างนะคะ
อืม
คนที่สองเนี่ยเป็นนักบินอวกาศของสหรัฐอเมริกาค่ะคือชื่อว่าดรแฟรงกินชางดิอาสนะคะก็คือ
อ่าฮะ อืม
คือเหมือนกับว่าตอนแรกเราไม่ได้รู้จักเขาอะไรเป็นการส่วนตัวนะคะแต่ว่าพอดีมีโอกาสไปคุยกับเขา
อืมได้ไปเจอด้วยโอ้โห
ถามว่า ไปเจอเลยนะคะแล้วก็ถามเขาว่าเอ๊ะทำไมคุณอยากเป็นนักบินอวกาศอะไรเงี้ยเขาก็เล่าให้ฟังว่าอ๋อเขาเนี่ยเป็นคนของคอสตาริกาซึ่งคอสตาริกาไม่มีไม่มีสิทธิ์ที่จะเป็นนักบินอวกาศนะคะเขาเขียนจดหมายไปที่นาซาอยากเป็นนักบินอวกาศนาซาบอกว่าต้องเป็นอเมริกาเท่านั้นนะคะคนอื่นอ่านจดหมายนี้ก็บอกว่าเอ้ยคุณคุณเลิกเถอะอะไรเงี้ยแต่เขาบอกว่าเขาอ่านจดหมายนี้ปุ๊บเขาบอกว่าอ๋อเนี่ยเขาเขาเชิญให้ฉันเนี่ยไปเป็นคนอเมริกาก่อนแล้วค่อยเป็นนักบินนะคะ
อืม อ่าฮะ อืม อืม โอ้โห
ซึ่งซึ่งเหมือนกับว่าความคิด
ทางลัด <laughs> มัน
ใช่ก็คือความคิดของเราเนี่ยเหมือนกับว่าคนคนที่มีทัศนคติแบบนี้เนี่ย
ใช่ใช่มันมีทางนะมันมีทาง
ในการอะในการมองเห็นสิ่งเดียวกันแต่ว่าก็จะคิดไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะพอเขาได้อ่านจดหมายนี้เขาก็ไปไปอยู่อเมริกาโดยที่ไม่รู้ภาษาไปเรียนเริ่มเรียนใหม่แล้วก็สมัครเข้านาซาสุดท้ายเป็นนักบินอวกาศได้จริงๆ
อืม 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 นะความฝันของคนมันมีพลังมากนะ
ค่ะ ใช่ ค่ะอืม
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าประทับใจสองคนนี้มากๆนะคะอืม
อ่ะฮะ ผมอยากรู้มากเลยว่ากว่าจะได้ตั๋วมาเนี่ยครับต้องทุ่มเทขนาดไหนครับ
ก็ของมิงได้ในช่องทางที่เป็นแฟนพันธุ์แท้อพอลโลนะคะ
อ่าฮะ
ซึ่งการไปออกทีวีเนี่ยตอนนั้นคือมันจะมีรอบที่ว่าเป็นสามวิอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะซึ่งการที่ว่าเราจะจำหน้านักบินอวกาศได้เนี่ยมันมันไม่ได้เป็นอาศัยความรู้ทางด้านวิศวกรรมนะมันมันอาศัยความรู้ว่าความจดจำความชอบอะไรอย่างนี้
อ่าฮะ ครับ อืม อ่า การค้นคว้าส่วนตัวด้วย
ใช่ใช่ค่ะซึ่งตรงนั้นเป็นอะไรที่กดดันมากสำหรับมิงตอนแรกๆนะคะเพราะว่ามิงเป็นคนจำหน้าคนไม่ค่อยเก่งหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ต้องกลับมาทำการบ้านค่อนข้างเยอะ
อื ม อ่าฮะ อืม